มาเดี๋ยวเรา รีบสุ่มรีบ ไลฟ์แล้วเหรอ ไลฟ์แล้วเหรอเนี่ย <coughs> มาเร็วเนาะเปล่าหรอกมาสุ่ม Cookie Run ก่อน Identity เดี๋ยวเล่นแป๊บนึง ไปเล่นตอน2 ทุ่มตอนยังทุ่มหนึ่งอยู่เดี๋ยวสุ่ม Cookie Run ก่อนแป๊บนึง <coughs> แป๊บนึงเข้าใจไหม มันจะมีเสียงใช่ไหมเนี่ย โอเคมีเสียง ไม่ได้เข้า Cookie Run เลย นะครับ เอาไหนวะอี อ้าว มาแล้ว ไม่ได้เข้า Cookie Run เลยนะครับ เพิ่ <coughs> งจะมาเนี่ยเข้าตอนสุ่ม คือไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่า รู้สึกเบื่อพูดตรงๆนะ <laughs> มันไม่ใช่ธีมที่ผมแบบว่ามันไม่ใช่ธีมหลักของเนื้อเรื่องอ่ะมันเลยรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้มีอะไรต้องตามเลยหรอปะ แล้วเข้าไปสุ่มเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วก็รอ2 ทุ่มเปิดไลฟ์Identity ว่าคอ ไม่ค่อยได้มา login ไม่ค่อยได้มาอะไร เริ่มเบื่อ เอามี <laughs> แล้วมีเพชรอยู่ 4,000 มั่นจะมาเปิดคุกกี้ใหม่งงมาก <coughs> เราคิดว่ามีทางอื่นที่เราจะได้เพชรหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองกดดูคำๆไม่แน่เราอาจจะ ได้ฟุกๆรอบแรกอะไรเงี้ย เอ้าหัวเหลืองมาแต่ผมว่าไม่น่าได้หรอกเกมไม่น่าจะใจดีกับเราขนาดนั้น <coughs> ตัวหนึ่ง ประเด็นคือมีเพชรแค่ 4,000 นะมัน แล้วไปหาเพชรเพิ่มหาที่ไหนมาแล้ว <coughs> ออกได้ไหม ไม่ออก <laughs> โอ้ยเราเป็นดีตานี่นะ ซาฉลาม เอ้าพอดีเลย ถ้าออกแล้วก็พลิกอยู่ข้ามไปเลยไป <laughs> ได้5 ดาวพอดี <coughs> ไม่ได้เล่นเลย <coughs> ไม่ได้เก็บเลย นี่ไง ได้ไปทำขาละสัก1,200อ่ะไม่ได้ลงเลย <coughs> จบเขารีแล้วอ่ะ นี่นะฮะความอนาถ มาดูอารีนาว่าไปถึงไหนแล้วบ้าง <coughs> หัวคอผม <coughs> ได้อยู่ กดรีไป แล้วก็ตีไปเพราะว่ามันกด ไอ้นี้ได้รวดเร็วได้ ถ้าตีให้มันขึ้นไปแล้วก็จบ
ชัยชนะนี้จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์
เมตามันไม่ได้เปลี่ยนหรอกเนาะ
ขออิ่มเอมกับช่วงเวลาแห่งความสุขชั่วขณะ
สมบัติล่ะ
เงียบสงบได้สักที
ตัวละครใหม่ๆมันดูไม่ได้แบบเป็นเมตาไง เก็บเพชรแป๊บนึงนะ
ดูสิ ข้าชนะ
เพชรมีไม่เยอะหรอก
กลีบดอกไม้บานสะพรั่ง
ไอ้เราก็นึกว่ามีสะสมไว้ประมาณแบบหมื่นสักหมื่นหรือ20,000เพชรอย่างเงี้ยจะเข้ามาเปิดไม่ได้สังเกตกระเป๋าตังค์ตัวเองเลย มาเปิดไลฟ์เฉย
สมบัติล่ะ
จะขับขานเพลงแห่งชัยชนะ กลีบดอกไม้บานสะพรั่ง
อยากแบ่งปันความดีใจนี้ให้น้องๆด้วย ชัยชนะนี้จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์
จ้า ทุบทุบทุบเลยทุบเลย
อย่าได้กาดตกเพราะดีใจจากชัยชนะ
ตอบแชทแป๊บ
ชัยชนะกับสมบัติมันเป็นของคู่กัน
กลีบดอกไม้บานสะพรั่ง
เอาหมดแล้วเถอะ ซื้อเอามา10
อยากแบ่งปันความดีใจนี้ให้น้องๆด้วย
ดูสิ ข้าชนะ
ได้ลิ้มรสพลังของน้ำแข็งแล้วใช่ไหมล่ะ
สมบัติล่ะ
กลีบดอกไม้บานสะพรั่ง
<laughs>
เงียบสงบได้สักที
นี่คือความพยายามนะฮะ
กลีบดอกไม้บานสะพรั่ง
ช่างเยือกเย็นและเงียบงัน สบายใจที่สุด
โอ้โห โหดอยู่เนี่ย ต้องชะลอบ้างนะ กดรัวๆไม่ได้นะเนี่ย
กลีบดอกไม้บานสะพรั่ง
<coughs> เสียงตายมาก โอเคพอกันแล้วกัน มีอะไรอีกไหมอ่ะ ได้เนี่ย วิ่งแข่ง13ที่ โอเค ต่อไปเราปรากฏแค่นี้แหละ ทุเรศมาก อุ้ยมีพ่อมดออกมา ไม่ได้แล้วมั้งนี่ เยอะไหมเนี่ยโอ้ตายละ ต้องไปเลย โอ้ยนี่ได้ละ บ้าบอ <coughs> ไม่ได้ดูสภาพการเงินตัวเองเลยจะเข้ามาเปิดไลฟ์
โทษทีนะ ข้าหัวเราะไม่เป็นบรรดาคุกกี้เหล่านี้ ต่างมารวมตัวกันเพื่อข้างั้นเหรอ
5 ดาวแล้ว มีอะไรอีกไหม หมดไปกับอีนี่เยอะมากจำได้
ขาดส่วนผสมไปแค่อย่างเดียว
น่าสนใจ หมดแล้วว่าเพชรอ่ะ <coughs> หาไม่ได้ละ
จัดการคุก
ขี้เกียจ ขี้เกียจเลยขี้เกียจลงทุกอย่างเลย จะดูสิ
เพื่อบอสของพวกเรา
มีอะไรแจกบ้างไหมเนี่ย โดของแพงอยู่นะเมื่อกี้ ขี้เกียจ <laughs> ทุกคน วันนี้ก็เป็นไลฟ์แค่นี้แหละ10 <laughs> ได้สุ่มแค่ 3,000 เพชรบ้ามาก ไม่ใช่ 3,000 เพชรสิ ได้ไปตั้ง 9,000 เพชรปะ ก็เยอะอยู่นะว่าไม่ได้ ถึงเวลาสั่งของเยอะๆตุนไว้ ก็ยังไม่ได้ใช้จนกว่าจะรออัปเดตใหม่โอ้นี่สมมตินี่อ่ะลูก กูจะขึ้นไหมเนี่ย ยา ผมไม่น่าขึ้นมาดูทรง ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยแล้ว ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยนิดนึงนิดนึง โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ นึกว่าจะแตกซะแล้วไข่ เหมือนมันไลฟ์ของคำขำมาเนี่ย15 นาทีแห่งความขำก็คือไลฟ์เนี่ยไม่มีอะไรเลยเลยวะ ไลฟ์ที่ไม่มีอะไรเลย แต่มันมีไอ้นี่นี่หว่า มันมีของตกแต่งใหม่ไหม โอ๊ะมีเหรอ อะไรใหม่วะ อันนี้เหรอ อ๋อแลนด์มาร์คใหม่เหรอ อ๋อเหรอ ลดเวลาฟื้นฟูเยอะด้วยซ้ำไม่น่าเอาโถย แต่ก็โอเคอยู่นะเออเก๋ดี สวนขนมหวาน มันมีอันนี้ด้วยเหรอวะ <coughs>
ฉันชอบคุกกี้ขี้เล่นอย่างเธอที่สุดเลย
ไปทุกคนเอาไว้เจอกัน 2 ทุ่มบ๊ายบาย <laughs>